วันยุดก็ไปหาครอบครัวค่ะ ทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันกับรัฐนะคะ ทุกคนเวลาวันยุดยาวก็จะไปเที่ยวแล้วก็ไปหาครอบครัวนะคะ นานๆเจอกันทีค่ะ วันนี้เราเดินทางด้วยรถตู้ค่ะ ทุกคนมานั่งตรงนี้เลยนั่นจะกิ่งแก้วเขาโปรค่ะ ค่ารถตู้ก็ แปดสิบ บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะซื้อตั๋วหลังจากนั้นก็รอรถตู้ออกค่ะ แล้วแต่บางครั้งเขาก็จะออกเร็ว บางครั้งก็จะใช้เวลานานหน่อยค่ะ ทุกคน หลังจากนั้นก็อันนี้ก็คือรถออกแล้วค่ะ เวลานานอยู่ค่ะเกือบกว่ารถจะออกอะ ระหว่างเดินทางนะคะ ทุกคนฝนก็ตกลงมาด้วยค่ะ บรรยากาศก็เย็นเลย แต่ก็ไม่ค่อยแรงมากค่ะ วันนี้มารังสิตนะคะ พี่สาวก็จะทำขนมจีนน้ำยาพม่าให้กินด้วยค่ะ ทุกคนขนมจีนน้ำยาพม่าคือชอบกินมาก ต้องกินหลายๆคนถึงจะอร่อยนะคะ ทุกคน แล้วฉันก็ถึงรังสิตแล้ว แล้วก็บรรยากาศรังสิตตอนนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ อากาศก็ร้อนเหมือนเดิม จากนั้นก็เดินทางไปต่อรถเมล์อีกนิดนึงค่ะ แล้วก็มองวิวข้างทางรังสิตไปค่ะ รถก็ไม่ค่อยติดค่ะ จากนั้นน้องสาวฉันเขาก็มารับฉันค่ะทุกคนนี่ขับมอเตอร์ไซค์ ไปบ้านพี่สาวนะคะ น้องสาวก็หยุดเหมือนกันค่ะ นานๆทีนึงค่ะ ได้เจอกันก็เลยเออมาเจอกันปกติหยุดไม่ค่อยตรงกันเลยค่ะ แต่ละคนทำงานต่างคนต่างทำงานก็นานๆทีนึงได้เจอกันสาสางกันอะไรเงี้ยค่ะ วันยุดวันปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่า วันยุดไม่ค่อยตรงกันค่ะ แล้ววันนี้ก็คือเหมือนเป็นวัน memory ของเราด้วยนะคะ ทุกคนนี่ถึงแล้ว พอถึงก็นี่ค่ะ น้ำยาขนมจีนพร้อมค่ะ ทุกคนทุกอย่างพร้อมหมดเลยทำไวไวมาก หลังจากนั้นพวกเราก็จะเริ่มกินกันแล้วค่ะ เพราะว่าหิวกันมากเลย ที่มาที่นี่ก็เพราะเนี่ยค่ะ ขนมจีนน้ำยาพม่านี่แหละค่ะ ทุกคนกินกันหลายๆคนอร่อยมากค่ะ มีใครชอบกินขนมจีนน้ำยาพม่าไหมเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปกินขนมจีนพม่าก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ตรงที่วันเสาร์ นะ